สวัสดีครับพบกับรีวิว Galaxy A52 5G จาก Samsung นะครับ ไม่ต้องพูดเยอะมาเริ่มกันเลย อย่างแรกก็คืออุปกรณ์ในกล่องที่มีเคส สายชาร์จ wall charge คู่มือ รวมถึงฟิล์มกันรอยที่ติดมาให้เรียบร้อยนะครับ โดยรุ่นนี้เนี่ยมากับจอ Super AMOLED ขนาด 6.5 นิ้ว Full HD Plus นะครับ บอกเลยว่าเป็นจอที่ดีที่สุดในกลุ่ม A-Series ตอนนี้ทั้งเรื่องของเกรดหน้าจอนะครับ เกรดเท่ากับ High End หลายๆรุ่นเลยคือสว่างคมที่น่าสนใจคือรองรับการแสดงผล 120 Hz นะครับ เหมือนกับรุ่น flagship เลย เวลาเราปาดเข้าเมนูหรือใช้งานแอปต่างๆเนี่ยจะรู้สึกได้ถึงความ smooth ที่ไม่เคยมีมาก่อนนะครับ มุมมองการแสดงผลถือว่าดีเยี่ยมทีเดียวนะครับ เนื่องจากเป็นจอเรียบนะครับ แล้วก็สามารถดูหนังเล่นเกมได้อย่างไม่มีปัญหาเลย โดยกล้องหน้าเนี่ยใส่มาที่ 32 ล้านพิกเซลนะครับ ถือว่าความละเอียดสูงและก็คมชัดมากๆนะครับ รวมถึงการรองรับ การสแกนนิ้วบนหน้าจอโดยก็เป็น Under Display นะครับ เท่านั้นยังไม่พอลูกเล่นยังมีเยอะนะครับ ทั้งเรื่องของการปรับ frame rate นะครับ ต้องการ 60 หรือ 120 ปรับได้เช่นเดียวกับสีสันหน้าจอ ชอบโทนไหนสามารถปรับได้เช่นกัน เรื่องของพอร์ตเชื่อมต่อต่างๆ มีครบทั้งหูฟัง 3.5 Type C นะครับ รวมถึงลำโพงคู่บนล่างนะครับ บอกเลยว่า A Series รุ่นนี้เนี่ยครบสุดเท่าที่เคยมีมาแล้วนะครับ โดยฝาหลังใช้วัสดุโพลีคาร์บอเนตสีพาสเทลนะครับไปให้เลือกถึง 4 สีด้วยกัน ข้อดีคือน้ำหนักมันเบานะครับ แล้วเวลาทำความสะอาดเนี่ยก็ทำได้ง่ายมากนะ และการสัมผัสก็ถือว่าดีด้วย อย่างไรก็ดีหลายคนเนี่ยซื้อมาแล้วก็ใส่เคสอยู่แล้วนะครับ ผมเลยไม่ซีเรียสเท่าไหร่ เรื่องของกล้องก็ใส่มาที่ 64 ล้านพิกเซลแบบ Quad Camera นะครับ มาดูซอฟต์แวร์ครับ มากับ Android 11 ครอบด้วย One UI 3.1 จะเห็นว่าเหมือนกับ Galaxy S21 ทุกอย่างนะครับ ในเรื่องของการใช้งานฟีเจอร์เสริมรวมถึง Preload แอปต่างๆ รองรับการเชื่อมต่อครบทั้ง Wi-Fi Bluetooth 5.1 รวมถึง NFC นะครับ ก็สามารถใช้งานได้เช่นกัน อย่าง 5G เนี่ยเป็นอะไรที่เป็นจุดขายมากๆของ Galaxy A52 5G นะครับ ใช้งานได้ทุกเครือข่ายใส่ซิมใช้งานได้เลยนะครับ การรับสัญญาณทำได้ดีครับ แล้วก็ถือว่าโอเคนะ เพราะมันใช้ชิป Snapdragon ด้วยส่วนหนึ่ง ฟีเจอร์อื่นที่น่าสนใจอย่าง Always on Display ก็ใส่มาให้เหมือนกันนะครับ อันนี้สามารถเปลี่ยนได้นะว่าต้องการแสดงผลแบบไหน จะเป็นแบบเวลาเป็นรูปภาพอะไรอย่างนี้ก็สามารถเข้าไปปรับตั้งค่าได้เช่นกัน คือมีให้เลือกเยอะนะครับ เปลี่ยนสีสันอะไรต่างๆได้ด้วย อันนี้ก็มีวิทยุ FM มีแอปเสริมต่างๆนะครับ รวมถึง Galaxy Gift ที่เขาก็ยังใส่มาให้เหมือนกัน ใครคิดถึงก็เข้าไปใช้งานกันได้ครับ ใช้งานได้จริงนะ ก็ยังมีสิทธิ์ให้ใช้งานอยู่ ด้วยความที่จอมันเป็นจอที่ค่อนข้างสวยนะครับ จอเต็มขอบแล้วก็ขนาดก็นั่งใหญ่ก็เหมาะกับการใช้งานแอปต่างๆ ดูกราฟหุ้นเทรดหุ้นเทรดบิตคอยน์ต่างๆ ได้ดีนะครับ คือจอมันดีจริงๆนะครับ อันนี้ก็ต้องลองไปใช้งานจริงกันดูครับ นอกจากนี้ก็สามารถใช้ Galaxy A52 5G ควบคุม IoT ผ่านแอป Smart Things ได้นะครับ อันนี้คือ Galaxy Smart Tag ที่เคยรีวิวไปนั่นเองก็สามารถใช้งานได้ แล้วก็เพิ่มพวกอุปกรณ์ต่างๆในแอปได้เช่นกัน Netflix เนี่ยก็สามารถดูได้แบบ Full HD เลยนะครับ เพราะ DRM เนี่ยมันเป็น L1 แต่ไม่มี HDR นะด้วยข้อจำกัดของ ตัวเทคโนโลยีเอง แต่หน้าจอ AMOLED 120Hz แบบนี้ผมว่ามันเหลือเฟือแล้วนะ แล้วก็ดูได้แบบเต็มหน้าจอรวมถึงลำโพงคู่แบบสเตอริโอด้วยก็ถือว่าเหมาะกับสายดูหนังมากๆเลย ส่วนเกมก็ test กับ ROV นะครับ ปรับเต็มเลย 60 เฟรมแบบ HD เล่นได้สบายๆนะครับ บนชิป Snapdragon 750G นะครับ นี่มันเหลือเฟือแล้ว แล้วก็การจัดการความร้อนพลังงานต่างๆ ก็ทำได้ดีซะด้วย ส่วน Black Desert Mobile ที่เล่นประจำก็สามารถปรับได้แบบ Medium เต็มเฟรมนะครับ ก็สามารถ War Farm อะไรต่างๆ ได้ตามปกตินะ แต่ถ้าจะปรับแบบสูงสุดเนี่ยต้องเป็นรุ่นที่สูงกว่านี้นะครับ นี่ก็ทดสอบ PUBG เพิ่มเติมนะครับ พบว่าสามารถเล่นได้โอเคนะครับ ถ้าปรับประมาณ HD นะครับ อาจจะปรับเฟรมสูงมากไปได้นะ ด้วยข้อจำกัดของตัวชิปนั่นเอง ทดสอบ GPS บอกเลยว่าเร็วมากครับ เปิดปุ๊บติดปั๊บเลยก็เหมาะกับคนที่ซื้อมาวิ่ง Grab วิ่ง Line Man ได้ครับ อันนี้ซื้อได้เลย สำหรับกล้องก็มากับฟีเจอร์ที่ครบมากๆนะครับ โหมดถ่ายภาพเยอะจริงๆ อันนี้ก็คือมีทั้ง AR มีทั้ง Macro ทั้งโหมด Pro ต่างๆนะครับ คือเยอะจริงๆ ก็สามารถถ่ายภาพถ่ายวิดีโอได้หลากหลายนะ รวมถึงโหมดถ่ายคนถ่าย Night Mode คือมันมีเยอะจริงๆนะครับ อย่างโหมด Pro Video จากรุ่น flagship ก็ตามมานะครับใครที่เอาไว้ใช้ถ่ายงานจริงๆเนี่ยสามารถถ่ายงานได้นะด้วยคุณภาพของเซ็นเซอร์เอง แล้วก็ปรับตั้งค่าได้เยอะครับ อย่างกล้องหน้าเนี่ยใส่มาที่ 32 ล้านพิกเซล ก็สามารถถ่ายเซลฟี่ได้คมกริบ รวมถึง Vlog ความเร็วสูงสุดที่ 4K นะครับ คือมันชัดจริงๆ นอกจากนี้ก็มีฟีเจอร์เสริมอย่าง Fun Effect ที่ร่วมกับ Snapchat นะครับ คือเขาใส่เอฟเฟกต์เป็นแบบหน้าแบบนี้นะครับ ก็เป็นอะไรที่เป็นกิมมิคแล้วก็สามารถใช้งานได้จริงนะครับ นอกจากนี้ก็มีเรื่องของ My Filter อะไรต่างๆ ที่สามารถปรับเพิ่มได้ ดูตัวอย่างภาพถ่ายนะครับ บอกเลยว่าภาพวิว ภาพอาหาร ภาพคนนะครับ ถ่ายแล้วจบหลังกล้องได้เลย เรื่องของสีสัน เรื่องของความคมชัดรายละเอียดต่างๆเนี่ย ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ กับ Galaxy A52 5G จากการถ่ายคนเนี่ยจะเห็นว่าการเก็บแสงและเงาเนี่ย มันค่อนข้าง perfect นะ หลายคนจะผมเอาไปหลอกได้เลยว่าใช้ S21 ถ่าย แต่ใช้ A52 ถ่ายจริงๆครับ เพราะถ่ายสวยมากอะนะครับ รุ่นนี้ผมใช้งานมา 2 อาทิตย์นะครับ ต้องบอกว่า Galaxy A52 5G เนี่ยเป็น A-Series ที่ดีที่สุดเท่าที่ Samsung เคยทำมานะครับ เรื่องของหน้าจอเองกล้องระบบต่างๆเนี่ยถือว่า perfect นะครับ ใช้งานในชีวิตประจำวันได้สบายๆเลย เรื่องสเปคอาจจะไม่ได้สูงมากนะ ใช้ Snapdragon 750G แต่ก็เพียงพอการใช้งานทั่วไปนะครับ จะเป็นเรื่องของการใช้งานแอปสแกนต่างๆเนี่ยถือว่าใช้งานได้ดีนะครับ กล้องหน้ากล้องหลังอย่างที่บอกคือกล้องเขาดีมากๆนะครับ แล้วก็มีชาร์จเร็วด้วย แถมยังรองรับ 5G ด้วยนะครับ โดยราคาเนี่ยอยู่ที่ 13,499 บาท ก็วางจำหน่ายแล้วนะครับ ใครสนใจลองไปเล่นหน้าช็อปได้เช่นกัน จบเท่านี้ดีกว่า สวัสดีครับ